ที่แล้วที่เราผ่ามะพร้าวแล้วมะพร้าวไม่มีน้ำก้นแตกนะคะ เราไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาแล้วค่ะ จะเกิดในช่วงที่เป็นหน้าแล้งนานๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้รดน้ำนะคะ มะพร้าวเราไม่เคยรดน้ำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เกิดจากอาการขาดน้ำค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มะพร้าวก้นแตกก็คือว่าอาจจะขาดแคลเซียมนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเอายิปซัมไปโรยรอบต้นมะพร้าวค่ะ นี่เราโรยยิปซัมเรียบร้อยแล้วนะคะ ยิปซัมมีส่วนผสมของแคลเซียมซัลเฟต แมกนีเซียมซัลเฟต แล้วก็กำมะถันนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะช่วยได้ค่ะ เดี๋ยวรอดูประมาณเดือนหน้านะคะว่าหลังจากที่เราให้ไปแล้ว มะพร้าวของเราจะหายจากอาการที่เป็นก้นแตกไหมคะ แล้วก็ไม่มีน้ำนะคะ มาดูกันค่ะ แก้ไขเบื้องต้นนะคะ โดยการรดน้ำทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามะพร้าวลงมาลองดูนะคะ ว่ามีน้ำหรือยังนะคะ ดูมะพร้าวของเราค่ะ
บ่ทันได้ใส่บ่สิมีน้ำซั่นบ่
เยอะแยะเลยนี่ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ของเราสอยมะพร้าวลงมาให้แล้วนะคะ ถ้าแก่ก็เอาลงมาเลยยาย หัว โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ามีน้ำไหม เดี๋ยวให้ยายทดสอบ โอ้ยยายอยากรู้อยากเห็นแต่คุณหมาเลย ยายผ่าก่อนนะคะ ตัวสอดรู้สอดเห็นนะคะ คนทำอะไรขอดูนะคะ โอ้ยสิขอเบิ่งหยังลูก
มันแก่
มะพร้าวเราแก่นะคะ เรารดน้ำได้ประมาณ1อาทิตย์แล้วนะคะ ที่รดน้ำทุกวัน มีน้ำให้เราอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่เราเอาลงคราวที่แล้วเราเป็นมะพร้าวก้นแตกไม่มีน้ำนะคะ มาดูกันว่าหลังจาก <laughs> โอ้ยอากาศไม่เป็นใจนะคะ ฝุ่นลงมานะคะ มาดูกันว่าหลังจากที่เราเอามาผ่ารอบนี้แล้วจะมีน้ำไหมคะ หลังจากที่เราลดไป1อาทิตย์แล้วค่ะ นินจา เอาลงมา3ลูกนะคะ เมื่อกี้ลูกนี้เบายายบอกไม่มีน้ำนะคะ
นั่นแหละ
เห็นไหมคะ มันเน่าเห็นไหมคะ ด้านในแห้ง ลูกที่1ผ่านไปนะคะ ไม่มีทิ้งเอาแซงนี้มันผ่านมา2อาทิตย์แล้วนะคะ ไม่รู้จะมีน้ำไหมนะคะ มาดูกันค่ะ ไม่ลองไม่รู้ เราต้องให้มืออาชีพนะคะทำเรามือสมัครเล่นนะคะ รอกินอย่างเดียว
นี่มันแก่แล้วเห็นไหมเนี่ย
นี่ มันจะมีน้ำนี่บ่ยาย
เท่ากันเลย นี่
บ่แก่ปานใด
แก่เท่ากันกับลูกมังกร
มา
นี่นะมันก้นดำเลยกันก่อนที่เป็นแม่เจ้าบ่
<laughs>
นี่ไง
โอ้ยเนื้อมันบ่หลายแม่นี่อ่อนอยู่นี่ เห็นบ่นี่เนื้อบ่หลายนี่ เป็นตะกินอยู่
เอาดิ้นมา
ซิมแซ่บแซ่บ
บอกกูยายอยากกินก่อนละ
เอาซิมก่อนนะ
บอกก่อนแล้วมัน